บ้านที่ไสก่อนครับ
บ้านสว่างตำบลห้วยเตยอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่น
เบอร์โทรครับ
0874282197 ครับ
เอาโอเคพี่น้องเฮาพี่ม่อนเด้อ
ครับผม
เดี๋ยวจังกลับมาพอกันไหมเนาะพี่เนาะ พี่น้องเฮา งวดวังหันเฮาเรียนของสูงเนาะครับว่า
ครับ
พี่ม่อนเนาะเฮาเรียนของแบบเงี้ยวๆ
ครับ ครับ
เลี้ยวๆ
ครับ
เน้นแม่นั่ง งวดนี้ว่าของยักษ์เลยพี่น้องวันนี้โอ้
ใส่ไงเลยครับอ่านตาด
แฟนเพจ โอ้น้ำลายหกเลยเนาะแฟนเพจเนาะป้าดพี่น้องเฮาเบิ่งได้ไหมล่ะ มาได้ใส่ครับเนี่ย
ยุคอกได้ครับ
ยุคอกเลยมันบ่ครับ
แมนครับผสมกับผสมยุคอกครับ
ผสมยุคอกอีผสมผู้ใดครับ
เบิ้มครับได้2 เดือนกว่า
ผสมเบิ่มพันล้านไว้
แมนครับ
ปาดโอ้
สูงที่
แม่บอกเลยเด้พี่น้องเฮา
แม่บอกอยู่นี่แหละครับ
แม่บอกเลยนะครับผมเริ่มถามกันทบทวนแม่จักน้อยแฟนเพจเริ่มว่าอยู่บ้านใด
ครับ
บ้านใดครับบ้านเฮา
บ้านสว่าง ตำบลห้วยเตยอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่น
พี่ม่นเด้อพี่น้องเด้อ พี่ม่นซ้ำสูงนะครับบ้านห้วยเตย โอ้บ้านสว่างตำบลห้วยเตยอำเภอซ้ำสูงขอนแก่นนะครับ งวดวังหัน เอาของเลี้ยวๆเงี้ยวๆมางวดนี่เอายักษ์เลยนะครับพี่น้อง
เบื้องหน้าเพิ่นเบื้องหน้าเพิ่น
แม่บอกอยู่ขอกเลยเนาะครับแล้วให้ลูกมาจักโตแล้วครับเนี่ย
เบื้อง ให้มาตัวหนึ่งแล้วครับ
โตนึงแล้ว
ครับนี่ตัวที่สองนี่
ลูกเพิ่นอยู่ไสลูกเดี๋ยวนี้
ไปแล้วครับ
ได้ตัวผู้หรือตัวแม่ครับ
ตัวแม่ครับ
โอ้ยตัวผู้ตัวนั้นไปมันลูกผู้ใดครับ
สร้างอุดร
ลูกสร้างอุดร มันบ่แม่นยี่ลาบพุ่นดิมันไป
<laughs> ใหญ่ครับ
แม่นี่สูงเท่าไหร่ครับเดี๋ยว
151ประกันที่150
151ประกัน150ครับพี่น้องเฮาเอาเว้ยเนี่ยมาจับเอาแต่ว่าแน่ใจ <laughs> นี่น้อยทองเพิ่นเนาะ
ครับ
พี่น้องเฮากำหนดคลอด22 เมษายน 67เอ้า
ครับ
โอ้ผสม22 เมษายน67แล้วก็ผสมอีก
แมนมันเสียที่3ยังติดครับ
อ๋อ10 กรกฎาคม67แต่ว่าติดแล้วเนาะบัดนี่
แมน ติดแล้วครับตรวจเรียบร้อยแล้ว
ติดแล้วกรกฎาสิงหากันยาติดแล้วตรวจท้องแล้วเนาะ
ครับ
เบิ่มพันล้านเด้อพี่น้องเฮานี่
ประกันท้องครับ
เบิ่มพันล้านเนี่ยเข้าแล้วนะครับพี่น้องเฮา
ประกันท้องประกันตำหนิ
เข้าแล้วเนาะ
ครับ
ผสม3เทื่อจังติดมันตัวใหญ่เด้พี่น้องเฮา
แมน
กรกฎากะไปอีกกับพุ่นละพี่น้องเฮาประมาณ พฤษภา
ครับ
ปีหน้า
ครับแน่นครับ
พฤษภาปี68เด้อพี่น้องเด้อออกนี่ป๊าดน้องเขาโอ้ยเกินใหญ่แห้งนะครับ สูง151รับประกันอยู่ที่150เนาะ
ครับ
แต่ว่าไอ้ลูกเพิ่นที่อยู่ในท้องนี่เฮาตรวจแล้วแม่นบ่ครับ
ตรวจแล้วครับตรวจแล้วมีคลิปให้เบิ้งครับ
ตรวจแล้วเรียบร้อย
มีคลิปให้เบิ้งครับ
มีคลิปให้เบิ่งพร้อม
ครับ
ว่าเท่าไหร่ครับนี่คลิปนี่อันแม่นี่
เปิดไว้ที่ 450,000 บาทครับ
450,000อันนี้ของ สายฟาร์มใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ นั่นนะ
สายฟาร์มใหญ่
อ้างครับลำลาม
ครับผม สายฟาร์มใหญ่เดี๋ยวผมมาทางนี้หญ้าแล้วนี่ท่ามกลางสายฝน
ครับ
ลิ้นนะพี่น้องเฮาแต่ว่าโอ้ภาพสวยอีหลีเด้อพี่น้องพุ่นล่ะ อุ้ย
ตามครับ ทัว4-5 เดือนใหญ่กว่านี้อีกเลยครับ
ควายงามมันก็ยังคงเป็นควายงามควายใหญ่ควายยักษ์ก็ยังคงเป็นควายใหญ่ควายยักษ์ครับพี่น้องเฮามันบ่ไปไสดอก
ครับ
มันก็ยังไปของมันอยู่จังซี่แหละนะครับผม 450,000 บาท
ครับต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้คุยกันได้เนาะ
ครับเอาเบิ้งหน้าคอกได้ครับถ้าสนใจ
นี่เบิ้มพันล้านเด้อพี่น้องเด้อนี่
ผสมอยู่นี่นะครับ
ผสมแล้วแล้วก็ตรวจท้องแล้วเรียบร้อยนี่ 3หลอดเป็นประกันนะครับนี่
ครับนะ พ่อกำนันสมานนั่นนะอยู่ในใบนะครับ
ครับผมไอ้นี่เลยเนาะครับพ่อกำนันนี่เนาะนี่ <laughs> พ่อกำนันเลยพ่อกำนันนี่เป็นหมอเอาเลยพ่อครับ
แม่นครับ ซื้อเราเนี่ยละครับ สมานเนี่ย บัวครับจ้างเพื่อน
โอ้ให้หมอมาอยู่
<laughs> จ้างเพื่อนกันครับเลยติด
นี่เด้อพี่น้องเด้อดิเนี่ย
สามเทียสามหลอดที่ผ่านครับ
โอ้ยสุดยอดที่ลีเด้อพี่น้องเฮาเบิ้มพันล้านนะดนๆเที่ยผมสิได้เปิด ควายงามควายยักษ์จังซี่เด้อพี่น้องบ่ธรรมดาเนี่ยเบิ่งได้ไหมล่ะ ผมสะอ่อนอยู่ผมอยากเห็นให้ลูกตัวไปว่าหันว่าลูกช้างอุดรมันสิ
โอ้ใหญ่ครับครับ
บ่แม่นยี่ลาบบุญดิ
ครับ
ปล่อยไปตอนอายุเท่าใดครับ
10 เดือนเนี่ย
10 เดือน
ครับ
มันไปสอดอยู่แถวเล่าหน้างามแถวเต้านอจักเทียบ่นอลูกช้างอุดรตัว สิไปให้ผมเห็นจักตัวบ่นอครับผม
ให้ลูกเก่งครับให้ลูกเก่งละ
ดูจับไว้จังซั่นครับเนี่ยจับไว้ขึ้นปกเลยพี่น้องเฮานี่เบิ่งได้ไหมล่ะ อยู่ไสพ่อ อยู่ในคอกก็มีอีกครับผม เดี๋ยวเห็นบ่ อ๋อมันสิออกครับผม บ่ว่าได้สร้างอุดรแล้วพี่น้องเฮาได้ลูกเบิ้มพันล้านตัวนี้แล้วแม่จังซี่นี่มันก็ ไปกันใหญ่แล้วเด้นี่ ป๊าด 450,000คุยกันได้เนาะครับ
ครับผม
เอาขอถามแบบ แฟนเพจมันก็ถามผมมาดูว่าล่ะอาจารย์ ถ้าให้อาจารย์ต่อให้นี่ มันสิลงได้เท่าไหร่ว่าซั่นผมก็เลยว่ามันผิดสูตรมันผิดคู่เฮ็ดบ่ได้ แต่ว่าผมสิถามว่าคันต่ำกว่า4นี่ เป็นตะคุยกันได้บ่ครับ
ได้อยู่ครับ
ลองคุยกันเบิ่งเนาะ
แบบถ้ามันถือใจถ้าถือใจกัน
พวกพี่น้องเขา ผมเว้าไปก็ได้หรือบ่ได้เด้พี่น้องเขาผิดคู่บาอีกเด้เป็นไข่ได้เอากันไปปัวพุ่นเด้เพราะนั้นคุยเนาะ
เพราะว่า งวดเมื่อหันกันรถให้เครืออาจารย์ได้เพียรขอรถที่บอกไว้ตัวนั้นกันรถไปได้
โอ้ โอ้ รถไถคือกัน
แวนกันรถไปอีก1,000เนี่ยคนโทรมาก็ได้
อ๋ อเดินเห็นบ่
ตกไป นายกเพชรบุรีบุญ2 ตัว
<laughs> พ่อแฟนเพียนผมคือไก่เด้อ
เราว่า
ครับผม
เห็น ว่าถ้าในนามของ คนค้นชีวิตลดอีก1,000กันเลยลดให้เราเด้
อ๋อเราเลยจัดเลยเนาะ
แม่นครับกันลดให้เรา 1,000
เอาแม่นี่ผมกับว่าได้ต่อได้อพี่น้องแต่ว่าผมบอกในฐานะว่า ผมอยากเลี้ยงผมมักผมเพิ่นตัวใหญ่ผมมักเพิ่นเปิดมา45แต่ว่าผมบ่มีเงินพอซีเนี่ยผมเลยว่าผมสิหลุดซีได้บ่จังซี่อันนี้ผมบอกในฐานะว่าผมอยากได้ควายไปเลี้ยง
ครับ
พี่ม่นเพิ่นก็ว่าให้คุยกันเด้อพี่น้องเด้อแม่นี่เปิดไป 450,000คุยกันได้นะครับผม
คุยกันครับ เอาเบื้องหน้าคอกนะครับ
ท้องเบิ่มพันล้านได้แล้วไว้แล้วนะครับตรวจท้องแล้วเรียบร้อยครับ
ผสมยุคอกเนี่ยนะครับ มีคลิปให้เบื้องครับ
ครับผมแล้วก็สงสัยหยังขอเบิ่งคลิปน้ำพี่ม่นเพิ่นได้นะพี่น้องเฮาคลิปตรวจท้องตรวจหยังเด้อ450,000คุยกันได้เนาะพี่เนาะ
ครับ
เอาโอเคครับพี่น้องเฮาทำเวลาเด้ออีกตัวหนึงครับพี่น้องเฮา
อยากใหญ่ฝน
อันนี้ก็ยักษ์ใหญ่คือกันเนี่ยอันนี้สูงพ่อ
138ครับ
138สูง138นี่หยังในท้องเราครับ
ช้างอุดรครับ
ช้างอุดร
ครับเพราะ
จักเดือนแล้วครับ
5 เดือนกว่าครับ
5 เดือนกว่า
มีใบมีหลอดให้กัน
มีใบมีหลอดคือกันเนาะตัวนี้เนาะ
ผสมอยู่นี่นะครับ ครับ
ป้าดตัวนี้กับแม่เย่าแม่อ้างกันอันไหนวะครับ
ให้ลูกเก่งเนี่ยครับ ให้ลูกเก่ง
ให้ลูกเก่ง
แม่นครับ
ลูกเพิ่นล่าสุดตัวผู้หรือตัวแม่ครับ
ตัวแม่ครับตัวแม่ครับฉลามชนฉลามชน
ตัวแม่ ลูกผู้ใดครับตัวนั้น ฉลามชน
แม่นครับ
ปล่อยไปตอนจักเดือนครับ
นั่นนี่อย่าไปส่งอยู่ครับ
โอ้เนี่ยอยู่ทั้งรถนั่นน่ะ
แม่นครับ
<laughs> บัดนี้อยู่ในท้องนี่ช้างอุดรอีก
แม่นครับ
ป้าดพี่น้องเฮามันมือนี่ผมมาเปิดยักษ์อีหลีเด้พี่น้อง138นี่ก็บ่ขี้ไล่เด้พี่น้องกับแม่อ้างๆยาวๆของสิ
ครับ
ได้ลูกตัวผู้มาของสมว่าเป็นลูกช้างอุดรนี่ เราเป็นตัวผู้มานี่พอพันเลยเด้พี่น้อง แม่ตัวนี้ไปเขาแก้วเด้อพี่น้องนี่ เนี่ย เขาแก้วเหลี่ยมมงเลยนะครับนี่เห็นบ่นี่ไปเขาแก้วเหลี่ยมมง
อ้างนะครับนี่ตัวกลาง
เบื้องหลังแม่เราได้แม่ล่ะ คุณล่ะ น้ำตกลงนี่บ่ไหลหนีได้พี่น้องไปแม่ห้างเปิดสินสองดอกซ้ายขวาครับ เขาตำล่าควายงามสายมงคลเด้อพี่น้องเด้อ
ให้ลูกเก่งครับไว้ตัวนี้
อันใดวะครับ
ให้ลูกเก่ง
ให้ลูกเก่ง
ครับเกินโต
ได้ลูกมาจากโตแล้วก็
ตัวหนึ่งครับนี่ตัวที่สองครับ
ตัวหนึ่ง นี่ตัวที่สองเนาะช้างอุดรเนาะตัวแรกฉลามชนอยู่ทั้งรถนะพี่น้องกำลังสิไปส่งเอาไปส่งทางใดครับตัวนั้น
ครับ แม่ เอาไปส่งเลยสกลนครครับ
โอ้ป้าแม่นี่ว่าจังใดล่ะครับบัดนี้
อันนี้เปิดไว้ที่ 49,000 บาทครับ ครับผม
49,000พี่น้องเฮาลดลงมาบักหลายเลยได้บัดเลย
ครับ ราคาหมื่นมาเลยครับหลักหมื่น
ละ หมื่น49,000ก็ถือว่าไปพ่อมาในยุคนี้สำหรับควายแม่บอก แม่พันธุ์อ่างๆยาวๆของสีเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเบื้องเขาโลกกับบ่ขี้ไล่เนี่ยเขาขั้นซ้อนไปเขาแก้วเหลี่ยมม่งพุ่นเด่นเนี่ยยาวๆของสีสว่าเข้าไปใส่ลูกสร้างเนาะ
ครับให้ลูกเก่งครับ
ออกมาเป็นตัวผู้นี่ พอพันเลยครับ
แม่นครับให้ลูกเก่ง
เพราะว่าแม่เพิ่น140แล้ว
มีรูปลูกเราให้เบิ้งเนื้อผู้ใดสนใจ
อ๋อครับลูกไอ้ฉลามชน
รูปท้ายไว้แล้วครับแม่นท้ายไว้อยู่
ครับผม แต่ว่าบ่ทันเด้อพี่น้องมื้อนี้ตัวจริงสิไปส่ง
ไปส่ง
เพิ่นสิไปส่งนะครับผมขอถามนะครับส่งกันหลายปานใดเลยเด้อ
40,000กว่าครับ
อ๋อโอเคครับผม
ไว้10 เดือน40,000 กว่า
ครับผม 10 เดือน40,000กว่าคันแม่นตะกี้บ่แม่นเด้อพี่น้อง
แม่นครับ
แต่ว่าอันนี้แม่เพิ่นนี่เอา40,000เท่าไหร่ก็พี่
49,000ครับ
49,000คุยกันได้คือเก่าเนาะ
คุยกันได้ครับคุยกันได้ทุกตัว
คุยกันได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ49,000คุยกันได้คือเก่านี่เห็นบ่นี่แม่เหี่ยวๆผมให้เบิ่งแบบเต็มๆมื้อนี้ฝนตกลิ้นจักหน่อยแดดบดภาพสวยแห้งพี่น้อง
บ่ มันนั่นควายบ่ใครได้จับปานใดมันกันครับ
อ๋อนะครับผม
มันส่วนมากมันเลี้ยงมันหลายตัวเนาะ
ครับผม
มันก็เลยบ่ได้ใครได้จับปานใดมันก็
ครับผมกับนี่เนี่ยกับนี่แหละพี่น้องเฮาเป็นโอกาสเด้อ
บ่ว่าบ่ฮู้เด้ควายฮู้อยู่เด้แต่ว่า
พ่อแม่เหี่ยวๆจังซี่นะครับพ่อแม่เหี่ยวๆแล้วก็ให้ลูกมีสายมีหลอดจังซี่
แม่น อ่างๆแม่นครับอ่างๆ
เราเปิดราคาเท่านี้เป็นโอกาสผมบอกพี่น้องแล้วนะครับ ว่าเป็นโอกาสนะครับ
ครับ
เป็นโอกาสที่เราจะเลี้ยงควาย แล้วถ้าเฮาเฮ็ดดีของของเฮาดีอยู่ในมือเฮามันดีเฮาสร้างเองมันดี มันสิได้เองครับพี่น้องเฮา เอา49,000เนาะพี่เนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
ต่อรองคุยกันได้เนาะ
ครับผม
เอาโอเคตัวนึงครับพี่น้องเฮา
โอเคครับผม
ควายคอกนี่เราเลี้ยงได้เราหาที่ควายเหี่ยวๆนี่หยังมาได้พี่น้องเฮาตัวนี้สูงพอ150บ่ครับนี่
144ครับ ครับ
144ป๊าดเกือบ145ครับ อัน144 45บ่ปานใดเด้พี่น้องอันยาวนี่แหม ผมว่ามันแปะ2เมตร แปะ2เมตร50พุ่นเด้พี่น้องนี่ นอนยืนขึ้นนี่ซ้ำมันเสาโกพุ่นเด้เลย
ครับ
ลูกผู้ใดครับ
ในท้องเราเพชรลำโขง
โตแล้วแหม
ตัวเราก็ ควายไทยเขาผสมไอ้ พวกไอ้ เงินอุทัยเนี่ยนะครับ
โอ้โตเป็นควายแม่ ควายแม่บ้านๆเฮาสายขอนแก่นผสมสายอุทัย
แมน แมนครับผม
อ๋อป้าดได้ลูกมาขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคเด้พี่น้องแม่นหยังอยู่ในท้องแล้วครับ
เพชรลำโขงครับ
เพชรลำโขงดนบันไดแล้วครับ
7 เดือนกว่าครับ
7 เดือนกว่า
ครับ
มันสิออกแล้วตัวนี่
ใกล้แล้วครับผู้ใดเอาไปกินน่องก็เอาไปครับนี่
ป้า เพชรลำโขงนะครับเพชรลำโขงว่างหันก็เปิดไปของพ่อยังเชิด
ก็มีใบมีดอดให้เก่าได้ครับ
ใบหลอดมีเนาะเอกสารครบนะครับพี่น้องเฮาแต่ว่ามันฝนตกเด้อพี่น้องเฮาก็เลยนี่กันจักหน่อยนะครับผมพุ่นเบิ่งข้ออ่องเออบักเผาผูกโบเราที่สำคัญเด้อพี่น้องเฮานาเขาแม่เราเบิ่งดู
ครับแมนครับ แมน
พุ่นล่ะเขาขั้นซ้อนเกือบอุ้มบาทงามงามครับพี่น้อง ตาแป๋วนกเป็ดน้ำกำไรเก่ามาหน้าหลัง ข้ออ่องเออบักเผาโบเหี่ยวเกือบผมว่ามัน2 เมตร 50พุ่นล่ะพี่น้อง เหี่ยวแห้งนะครับ ใส่เพชรลำโขงสายปังแปดริ้วสายอุดรไว้เนาะ
ครับ ก็จะบวกกันเองครับแมนครับมันออกมาสวยด้วยครับ
ครับผมเราแม่ก็เป็นสายอุทัย
แมน
ผสมควายสายขอนแก่นบ้านเฮาแม่นี่ว่าเท่าไหร่ครับ
ครับ เปิดไว้ที่ 49,000 บาทคือกันครับ
49,000
ต่อรองได้คือเก่าครับ
สมัยตะกี้ไปพ่ออยู่แถวตลาดเขาเจ้าบ่ว่าเด้49,000ควายเหี่ยวๆสูงๆจังซี่เพิ่นบ่ว่าเด้พี่น้อง
ให้ แมน
<laughs> ปาด
หนหาหมูหนหาหมู
49,000นะครับพี่น้องเฮาแต่ว่าผมลืมถามว่าเคยได้ลูกมาก่อนบ่ครับ
บนขวยแชร์ได้ครับ มัน ได้ตัวหนึ่งนะครับ
ได้ตัวนึงแล้วลูกผู้ใดครับตัวนั้น
แม่นครับตัวที่สอง ตัวนั้น บ่เป็นเก้าเจริญเลยครับ
อ๋อเก้าเจริญ
เก้าเจริญครับ
ตัวนี้ก็เลยเป็นใน
เป็นลำโพงครับแม่น
เพชรลำโขง เพชรลำโขงปังแปดริ้วเพชรอุดรเด้อพี่น้องเด้อ แล้วแม่ก็เป็นสาย ขอนแก่นบวกอุทัยนะครับพี่น้องเฮาสูง144 145นะครับ
ครับประมาณนั้นครับ
เฮ้ยเห็นมันได้ลูกเถือกมานี่สูงแห้งแต่เด้ครับพี่น้อง ลูกเถือกแล้วเฮาบำรุงดีๆเฮ็ดคือยังฟาร์มใหญ่เพิ่นเฮ็ดเนาะพี่เนาะ
แม่นครับอันนี้มันหลายตัวครับ
มันสิได้ของใหญ่แห้งอีหลีนะครับพี่น้อง
ควายหลาย
แต่ว่าคันได้ตัวเถือกมาเฮาไปเลี้ยงแบบ บ่ใส่ใจแน่นอนน้ำค่ำแน่มันก็สิแห้งเด้
ครับ
คันเฮาได้ควายผู้แบบสายดีๆมากที่เฮาก็ต้องดูแลไว้เด้พี่น้องเฮาจังสิได้พอพันธุ์ผสมจริงบักอย่างดีเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เอา49,000เนาะครับเนาะ
ครับผม
คุยกันได้คือกันเนาะ
คุยกันได้คือเก่าครับ
คุยกันได้100 โลนิดๆแน่บ่ 100 โลแน่ก็คุยกัน
ครับ ครับได้ครับได้ไม่ยากคุยกัน
คุยกันนะครับพี่น้องอีหยังอีหยังก็บ่ทอคุยกันนะครับเพราะนั่นมันบ่หยังดอกคุยกันแต่ว่ามื้อนี้มันมีแม่450,000ตัวนึงเนาะ
แม่นครับ ครับ
ก็แม่นั่นก็เลยให้คุยกันพี่น้องเฮามื้อนี้คือสิบ่นั่นดอกเพราะว่า
ครับ
เพิ่นเปิด3ตัวนะครับผมเพราะนั่นก็บ่เป็นหยังก็เอาไป49,000เนาะพี่เนาะครับพี่คลิปเบิ่งหั่น
ก็ ตอบรับดีอยู่ครับ
ตอบรับดีอยู่เนาะ
ครับผม
แฟนเพจก็โอเคมาได้เพชรบุรีก็มา
โอเคครับมาครับเป็นเพชรบุรีก็ได้ไปส่งครับ
บอกใส่ ของเบ้าก่อนเลยเนาะว่าเบ้าก่อนว่ารถพันกับรถพัน
ครับ คนนี้ลดให้อีก1,000ครับ ก็ตามที่คุยกันได้ครับ
ครับผม ก็บ่เป็นหยังหรอกพี่น้องเฮาก็คุยกันนั่นล่ะผมถึงบอกว่า
ครับ คุยกันได้คือเก่าครับมันบ่ตายตัวดอกครับ
ผมถึงอยากให้คุยกับเจ้าของเพิ่นแหมพี่น้อง
แอน ห้องไปราคาห้องไปครับมันก็บอกกันได้คือเก่า
ครับผม แม่นครับผมถึงอยากให้คุยกับเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องคุยกับผมมันก็บ่ได้มีหยังไปก็อยู่ในคลิปดอกพี่น้องเฮาเพราะนั้นสงสัยหยังก็เว้ากับเจ้าของเพิ่นบ้านอยู่ไสก่อครับ
บ้านสว่างตำบลห้วยเตยอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่น
เบอร์โทรครับ
0874282197 ครับ
เอาโอเคพี่น้องเฮาพี่ม่อนเด้อ
ครับผม
เดี๋ยวจังกลับมาพ้อกันใหม่เนาะพี่เนาะ
ครับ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 
สวัสดีครับ